สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็ได้ขวดแบบนี้มานะคะ เป็นขวดน้ำอัดลมเล็กๆแบบนี้ค่ะ วันนี้เราก็เลยปิ๊งไอเดียนะคะ จะมาทำของที่ทุกบ้านต้องมีค่ะ เดี๋ยวไปดูกันนะคะว่าเราจะมาทำอะไรกันค่ะ จากที่เราแกะฉลากออกแล้วนะคะ เราก็จะไปเจาะรูค่ะ เจาะรูด้านบนแบบนี้นะคะ นี่ก็คือเอาเหล็กนะคะ เหล็กแหลมเนี่ยไปจู้ไฟนะ เสร็จแล้วก็เอามาเจาะรูเจาะเยอะๆเลยค่ะ ข้างบนแบบนี้นะคะ เฉพาะข้างบนแล้วก็ข้างล่างก็เจาะได้บ้างนะคะ แค่นี้เองค่ะ เมื่อเราเจาะเรียบร้อยทีนี้เราก็จะทำการตัดขวดนะคะ สำหรับการตัดขวดเราก็จะตัดแบบข้างบนเนี่ยค่ะ ตรงประมาณตรงนี้นะคะ ส่วนบนพอแบบนี้ค่ะ แล้วก็เรียบร้อย แล้วก็จะตัดที่ตรงส่วนล่างตรงนี้นะคะ คือตรงกลางเนี่ยเราจะไม่ได้เอานะคะ เอาเฉพาะแค่ส่วนบนกับส่วนตรงข้างล่างพอค่ะ เดี๋ยวค่อยๆตัดนะคะ นี่เรียบร้อยทีนี้เดี๋ยวเราจะขอเอากรรไกรนะคะ มาเล็มให้มันตรงๆนิดนึงค่ะ เพราะว่าใช้มีดมันจะไม่ค่อยตรงนะ เก็บปลายให้เรียบร้อยค่ะ ท่านผู้ชมอาจจะเจาะรูเยอะๆเลยนะคะ เยอะยิ่งกว่าดาวก็ได้นะ อันนี้ดาวก็จะตัด นี่ เรียบร้อย ตัดให้ตรงๆก็พอแล้วค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็จะได้สองส่วนแบบนี้นะคะ ส่วนหัวแล้วก็ส่วนข้างล่างตรงนี้ค่ะ ทีนี้ เราจะเอาตรงส่วนหัวเนี่ยตัดยาวขึ้นไปนะคะ ห่างกันหน่อยตัดยาวขึ้นไปแบบนี้ เพื่อที่เวลาเราสวมกับตรงส่วนข้างล่างเนี่ยมันจะได้แน่นสนิทนะคะ แบบนี้นะคะ มันจะได้สวมได้ลึกแล้วก็แน่นสนิทค่ะ จะสวมให้ดูนะคะ นี่แบบนี้นะคะ ลักษณะออกมาจะเป็นแบบนี้ เมื่อเรียบร้อยแบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็จะมาเอาตัวหลักของเราค่ะ เอามาใส่ในนี้กันเลยค่ะ ที่เราจะทำวันนี้นะคะก็คือ นี่เราจะเอาก้อนถ่านค่ะ ก้อนถ่านก็คือถ่านหุงข้าวนั่นแหละ ถ่านธรรมดานั่นแหละ เอามาใส่นะคะ ถ้ามันใหญ่ไปเนี่ยทุบหน่อยนะ ก็คือเราจะเอาไว้ใส่ไว้ในตู้เย็นค่ะ เพื่อที่ว่าก้อนถ่านเนี่ยจะช่วยดูดกลิ่นนะคะ กลิ่นต่างๆ อันที่เราไม่พึงประสงค์นะคะ กลิ่นเนื้อกลิ่นหมูนะคะ ที่เราแช่อยู่ในตู้เย็นเนี่ย มันจะช่วยดูดกลิ่นออกมานะคะ ก็คือกลิ่นมันจะอยู่ที่ก้อนถ่านค่ะ ทำให้ตู้เย็นเราไม่เหม็นนะคะ แล้วถ้าเราเอาไปวางใส่ไว้เฉยๆเนี่ย บางทีอ่ะมันก็เกะกะขวางทางนะคะ หาจานหาอะไรวางมันก็ยังเกะกะอยู่ แต่วิธีนี้เนี่ยขอบอกว่าไม่เกะกะแล้วก็ยังดูสวยงามด้วยค่ะ นี่ กดลงไปให้แน่นนะคะ เอาถ่านใส่ไปเลยค่ะ ทุบให้ก้อนเล็กๆหน่อยนะคะ ถ้ามันใหญ่เกินไปก็แค่นี้เอง นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้ว อันนี้เราก็จะทำสัก2อันนะคะ เอาไปวางไว้สัก2ที่ในตู้เย็นของเราค่ะ นี่นะคะก็เป็นขวดน้ำอัดลมอะไรก็ได้ค่ะ ขวดเล็กๆไม่ต้องใหญ่นะคะ นี่เราก็จะได้แล้ว2อันทีนี้เราก็จะเอา2ขวดที่เราทำเนี่ยเอาไปใส่ตู้เย็นกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือในตู้เย็นบางทีเราแช่ของไว้หลายอย่างก็จะมีกลิ่นหลายๆอย่างนะคะ มันตบตีกันอยู่ในตู้เย็นนี่แหละ เราก็ใช้ตัวนี้แหละค่ะ เอามาช่วยในการช่วยดูดกลิ่นต่างๆค่ะ แล้วเวลาเราวางนะคะ ก็จะไม่เกะกะไม่ขวางทางด้วยค่ะ ก็คือเอาใส่ไว้มุมเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ พอสักเดือนหนึ่งเราก็มาเปลี่ยนถ่านนะคะ ท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีนี้เนี่ยไปลองทำตามกันดูนะคะ สวัสดีค่ะ